สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขูสุขคนเนาะพบเพ่กับบ่าวนายคือเก่าเนาะกับน้องสายปานสบายดีบ่สบายดีแม่ปลูกเอ้ไปจะได้บอกินหอนบ่าวบ่บ่าวเรมมาเหือนโดนแหงกินหอนอยู่บ่กินหอนอยู่บ่บอกติหล่ะดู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 กูดูดดูดดูด หอมอีกดีๆหอมอีกบ่าวมากแต่เสยมาแต่ปากเสสบายดีเด้อพี่น้องหลังจากมาแต่ปากเสยพี่น้องเลยไปเสยได้สามบัตบหมแหละสามบัตรสี่บัตเนาะงหลังจากมาแต่บัตรเฉยมาละกันบริยูเหยื่อพี่น้องเลยเขาไป เด่นปากเสกุลแหละหากับบ้าเป็นบัดกันงังท่านาดาดได้๋ยวเสาะเดิหึงเดี่ยพี่น้องจะเสมาถ่ายบรรยากาศอยู่แก่เนาะีแม่เพิ่งเสพาลงไปปลูกมะเขือสบายดีเด้ีแม่ว่าแล้วาาพี่น้องเอ้ยกำลังสิเอามะเขือกับมะพริกไปปลูกเบี้ยวเอาข้องไม่เท่าเสพ,พาไปปลูกบุกพริกกับมะเขือเบี้ยวข้างไม่เท่าอีก เราหวานได้คอยคูดนานแล้วนะไปไปโหดโหดนาเป็นโหดนะไปพี่น้องจะถ่ายบรรยากาศภาพพี่น้องมาเบิ่งเป็ดน้อยแม่นบ่เดี๋ดอนเอาเมื่อเดียงซศราโตผูกร่วมเบิดมันจะโตย่างสามสิบหตัวหาสิบตัผูกมันจากแม่มันไข่ เมันออกพร้อมกันเลยมันก็ออกพร้อมกันมันมันผักมันผักร่วมกันเบิดอสี่ตัวมันก็นอนผักน่วกันนอนผักห่างดาซองตัวโอบานิก้ามันก็ออกแล้วก็แยกเอาบานิก้าย่างตัวหนึ่งย่างเป็ดกาหรือเป็ดหลานเป็ดกาหรือว่าเป็ดไข่เสรษเป็ดไข่ยังกี่ตัวซะ เป็ดไก่ยังสองเป็ดไข่ขนดหนาอย่างฮากะาโตเป็ดกาเป็ดกากับอสเป็นย่งมันผักสองนี่ไปสิลงไปหัวหน้าพี่น้องไปปลูกอันนี้ก่อนไอ้นี่ไปปลูกบักเกลือหนามันคือมี่แมฝนตกฝนทงบบฝนตกพองไปไหนฝนตกบางแเลยบางจะไป ไปสวนไปสวนนเกตโอ้ตกแหงเนาะยัง yeah, มีน <word Shout> ้าในหน้าะไปล่อยปลาแปดโลแปดโลห์ปลาเอียงเออเออมามาปลาหนึกก็ปลาปลาฝนตกแหละ หนาเต็มเห็น่ะพี่น้อง,งคนตคนกแหกเนาะหนามมันก็อยู่นี่นในหน้าเขาอีแม่เพื่นว่าเอาปลามาปล่อยแล้วพี่น้องเยยืนปลามาปล่อยกันแปดโลโโปลาแย่งเนี่ยนี่ไปนี่ก็ปลาปากดูว่าปลาตะเพียนฝั่งไทยเอิดเนี่ย บานมั้งเอาเดปลาที่เอามาปล่อยเดี๋ยวจัหมือไหมหมึกะปล่อยไรสามหมืกสีหมืกละกได้เดพี่น้องเกลากับักผิดปลาดิปกเบเอกับบักผิก อยา่สิลองเหยียบจะใส่ติดเอาเหยียบมุนเบิดแหละก็มาขือคอยเบิดแต่บอบอบอแม่ยังข้าเบียดอย่

เดียบดอยก็ดีทีสุดหมก<า>เครือกับบักริกเครือก,กกกกอ,อ,อ,อกับหมักริดริก็ได้เต๋อตีเบิดนึ้เบื่อเพื่อพี่น้องมันชิจิตแต่มันตายแดดตายแต่ไดดตายหมักผิกเนาะ ปรญยากาศตแนแรงคำนลยข่าวเดียวเนาะสบายดีเดอ้อพอมเป็นพี่น้อง FC สุขูสุขคนเนาะพบเพาะกับบ่าวน้อยกือเก่าพี่น้องเอยตอนนี้บ่าวน้อยกำลังสี่เดินทางเข้าไปตัวเมืองปักเซ่เนาะมาเสแอะดอนพาไปซื้อซนะื้อตู้เย็นหรือวัตูุแสเนาะ น่าจะว่าอันบอน้อก็คิดได้ว่าบาดบอน้อยเห็นมันอยาขามหนามนันนะขามหนาขามหน,มนเวลาแขกคนมากสิพวกน้ำแข็งพวกน,น,นั่น่มันก็นต้องได้ขามมาสื่อ,อยู่พังนี่เนาะฝั่งนี้กะขามมากกั่บุกส่วนได้กับโบบมี่นะก็เลยว่าถาขาสื่อตุเเข้าไว้เวลาแขกคนมากนะขากระสือ พวกอาหารการกินไว้มาแช่ไว้นะพี่นอ้องสบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้ก็มาสูเอาไอ้ดอนนะให้เพื่อนพาไปสือสือตู้แช่มาไว้พี่นอ้องเลยเวลาแขกคนมากด้วยว่าตอนนี้เ่าก็พอได้ใส่เนี่ยกินกักตุนไว้นะพอบาบานเบาหน่อยมันขำนะมันอยากออกไปสื้อเนวกินแนวอ,อยาก บาร์มีตู้แช่เ้าซื้อน่ะซื้อนี่มาไหวนะเ้าไปในเมืองใบเดียวเ้าก็ซื้อมาไว้แบบกักไหวได้ไลน์นะมันก็ <S <S คือสิไข่แน่บ่หน่อยก็ได้คิดแต่อีกอย่างกันแขกคนก็นมาแบ่เพื่อนรายเยอ่นะแต่ก็ครอบครัวบารน้อยก็อยู่หลายคนพี่น้องนี่ยอยู่ห่างไกลตัวเมืองน,นี่ก็อนออก็เสียก็ไปเห็นอยู่เพื่อนเจ๋อมลาละนะ มีตู้แสบก็ไ,ได้คิดไอเดียว่าซื้อมืไห้แส่น้ำแข็งแส่เนือ้อกินเนื้ออยากว้เนาะหรือวตัดใจซะไปซื้อมันคือคือสีโมเแพงไปได้หรอกประมาณสนะี 4, 000, 5, 000นะ่0ันสี่พันเนี่ยสี่พันหาพันเนี่ยผมก็การลองไปถามกันประมาณราคานี่แหละี่อซื้อมาไหวสะ,สะ,สะ พอเลยซื้อเนี่ยกินเนี่ยอยานั่นนี่ไว้ไปแช่ไหวนะอะไรแกลองแอบขับรถเองนะเพราะว่าอยากลองขับเบิ่งเปลี่ยนไอ้ดอนขับให้มันเสียนนี่จักหน่อยนะขับเข่าในเมืองนไ่น,นี่แล้วเปลี่ยนกันบ่ได้เมื่อยแอบเปลี่ยนไปนี่ดอคีขอไปซื้อกับพ่อแม่ 45นะิกิโลอะไรพี่ดอเบึ่งกันไปตอนแรงเนาะไปกับไอดอนสองคนส่วนินไปกันแลังฝนฝนเพื่องนังคน่งไปไปพอกันี่เช่น่ขับรถเองนะครับวันนี้เข้าในเมืองครั้งแรกอา้าจับบิ่งหอดแล้วพี่ดองเลยหอดปากเซ่แล้ว ไปแหละเงินมาบางอย่างนี่พบผัดเงินมาสิได้สื่อตู้เย็นเท่าไรเนาะตู้แส่เหรอ กันนะแอบขับรดดถเลยแต่มันเป็นเนาะถ้าบอกแอบม้ามาได้ก็ให้แด่ดอนครับกับโบเป็นก็คนะืออะเอาสิไปสืบอ,อยู่แสบะตังจะเดินแพลโคตรบ่วะหรือว่าอยู่แสบะนี่เนี่ย ตอนนี้เขามาหอดหานเลยพี่น้องเอ้ยจะสิมาเดือกเบิ้งจะถามอยู่อันนั้นตังเจริญมุหยานี่งบพอๆใช่แบบพี่ต้องแชร์อะไรบวะงทากันนะตัวเขาเบื้งนี่เครืองนี้คือจ่ายาประกันเท่าไรค่ประกันเท่าไรหนึ่งปีเหรอตัวนี้เท่าไหร่นี่ราคาสามล้านแปดตัวเขาทาเงินเท่าไหร่บ้า าสามล้านแปดโตราคาลดกันอย่างรกมีกี่ปนดสามล้านเจ็ดสามล้านเจ็ดแสนเจ้าตัวตัวดีว่าตัวนี้ก็มีเป็นม่เดียม่เดียสามล้านเก้าแสาาน,น,สน,นอ๋อ ตัวนี้ได้สิราคาสามหลานเก่าถึงหลึ่งเงาเงกสี่พันห้าพันบ่ได้ พี่นัดตาชิดใจเลย <c oughs> วยานเสาร์อันตรีแล้วพี่น้องก็ถามมาลายห่านเนยเนาะตัวนี้ก็ราคาที่แตกวันเาสาร์ซ้ำสามสี่พันบาทมันก็โบมีเนาะ<ม>ตัวนี้ซาม่าประมาณห้าพันเอ้ยเท่าไหร่ปะห้ 5, าพันปาะห้ 5, าพันปลาย แมนบอกหาประกันหนึ่งปีสามล้านหกแสนหาเม็บอกหกแสนถวนนะได้อยูโรอถูกปะโดยโดยอาตุลิถ้าจะว่าของไทยเมนบอกเอ้ยกแมนได้น้อ มีหอมันตัวไหนครับประกันหนึ่งปีเั่านั้นครับประกัน3เดือนนพี่่ออ นจะถึงมันจะดูมันดู่น่เอาไม่คือดูดูมันแก้วเฉียงชวงเช่นอะไรอย่างไรมันบอกมันมีไฟ้าดิบอจอซะเอ็งไฟฉีมีไฟไหมอ๋อจอระเส็งฮะเส็มันมีไฟหน่อย่ม้ไดเล่ฮะมันก็มีไฟ

mình đại mạng có xài những gì mà tuấn Xài những gì có đại nào ตัดภาพมาตอนนี้ก็มาหอดบ้านหอดเถื่อนเลยทึ่จดสื่อตู้แซมาใหม่เนาะบสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีลมหนาวมาะได้พี่น้องเอ้ยอากาศหนาวเลยสิเข่าวออน้อยเห็นเห็นพ่อแม่ใส่เอฮะเอาเนี่ยเบาอ่ะได้ปะไหน

เาระถินงนะด้ตัวใหญ่ต้องปินปิ่นลูกหนตัวเล็กต้องิ่นปิมาก้อ้ยออเออกันน้อยนึ่งนะตัวใหญ่

พราะว่าห <muitas> <arias> ้ามไปตู้ไปเข้าไปทุกบวกขมเอวพี่น้องเลยตักผักมาตั้งจจกใส่ตู้แช่ไหมขมเมากับซิลล์มาแช่ไว้ขั้นบ่อแส่ย่งี่ก็เต็มอยู่ในตู้ว่มีบอลใสอันนี้ให้กัแช่น้ำแข็งไป บไ,ไดยโดนเนาะบวกเนี่ยาขามไปซ,ซื้อซื้อเนาะกินได้อยากมาว้ใไส่นี่ <Yeah. S 1> ตัวเย็นด้วยเอาว้ใส่พวกของกินของอยากนะมันก็ใส่แต่ปลายพี่น้องเอยตัวนี้ก็ใส่ฝักใส่พักใส่มีเอนมันก็เต็มแลวเนาะ ได้ซื้อมาไว้ซะเอาลโหพี่น้องตอนนี้ก็วันนี้ก็เได้จบคลิปเพียงเพียงสมยามีเนาะขากำมาไล่เบิงึงเาซื้อตู้เย็นกับเบิดไปประมาณหาพันกว่าเนาะหาพันหาลอยประมาณนี้แหละพี่น้องตู้แช่เนาะซื้อมาไว้บานานกิ่ามันจำเป็นน่ะแหละในการใส่ซอยอยู่ในครัวเขือ,อนนี่แหละพี่น้อง ไปบ้านอะก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้เราก็ถ่ายอามารสามเหมือนเนะาะมันมาต่อกันเนื่องจากว่าเป็นบ่ค่อยมั่นใจในการเฮ็ดคลิปจักเป็นองไรช่วงนี้พี่น้องไอ้ขอโทษขออภัยทําได้หลายๆเด้อพี่น้องพอกันคลิปนหน้าเด้อพี่น้องก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเพื่นได้บายบาย